คือตอนนี้ของกูเต็มตัวแล้วทำอะไรไม่ได้เลย
เหมือนกัน
ทุกช่องเลย
ช่วงกอบโกยนะ คิดไว้
เวลาแล้วสิตอน
งั้นเดี๋ยวตอมอแม่งตรงนี้เลย ไปละ
โอเคเจอกัน
เออไปเถอะ
ไปอบขนมละ
ว่าไง
ว่าไง
ว่าไง สวัสดี
ใครวะ
ไม่รู้ เพื่อนนะ
เพื่อนใคร
เพื่อนยิน
เกลือเต็มคางหมดเลยไอ้เหี้ย ซื้อน้ำแป๊บ สัตว์มันก็แบกได้น้อยอยู่ดีอะ
ให้หนูซื้อให้ไหม
สัก ห้าสิบ
โอเค
เท่าไหร่วะห้าสิบขวด ร้อยป่ะ
อืม
ไม่มีตังค์
อ๋อซื้อให้
ไม่ไม่ไม่ ไม่เอาขายเอา
Tries to make us numb, but our love has overcome. And you, my dear, you are my prize.
อืม
When I look into your eyes, love overflow, I'm never letting go. All my life I give to you. Love breakthrough, I'm never letting go. Never ceasing, our love grows, ever increasing. I won't let you go. Hearts of fire, through and through. Follow me, I'll follow you. We will pursue everything together do. Tests and trials, love renew. Yeah, we've made it. We've always been proven true. We've always been
เดี๋ยวพี่มาพี่ไปซื้อน้ำแป๊บ
โอเค ไปด้วยกันเนี่ยนะ ไปซื้อด้วย
ไป
หาซีไป
ที่เห็นนี่คือพลาสติก
พลาสติก เอซินแดกหน้าไปดิสัตว์
ที่เห็นนี่คือพลาสติก ที่เห็นนี่คือพระจติ
ห้องกูเต็มหมดแล้ว
เกียร์เลือก
พี่จะไปไปกันเสร็จปุ๊บแล้วพี่จะเดินมาซื้อ
โอเค
คือ
หนูเหลือสี่สิบห้าแรง
เอาน้ำมาขวดละสิบบาท
เต็มกระเป๋า
ที่ได้มาสี่สิบขวดเองอะ ไงคุณตำรวจ
ว่าไง
ขึ้นรถครับ
แกมาช้าไปแล้วมันไปแล้ว รุ่น
อืม
ไปดูแล้ว
รถม่วง
งั้นแยกออกจากกันหน่อยครับ
มาซื้อน้ำมาซื้อน้ำ
เออ
มานี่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 
ดูดิผมมีของทำมีดอยู่
โอเคเดี๋ยวผมขอแยกค้นตัวนะพอดีว่าอยู่ในพื้นที่น่ะ
เออ
เดี๋ยวเลย
ตามหน้าที่นะ
มีเศษหมูอยู่
อืม
เศษหมูอยู่สองชิ้นองุ่นอันหนึ่งเพราะผมงัดมาก่อนหน้านี้แล้วไง ผมมาซื้อน้ำ
นี่สารภาพแล้วเนี่ย
ใช่แต่ผมไม่ได้งัดที่นี่ไงผมไปงัดที่อื่นตรงนี้ผมมาไม่ทันอ่ะผมก็เลยซื้อน้ำจะไปทำของต่อ
อ๋อ
แล้วเข้าเวรกันแล้วเหรอ
นี่
ฮะ
คามือเลยนะล็อกพิกอ่ะ
สนิปตอนนี้อยู่ตรงไหนน่ะ
ฮะ
มันก็ต้องคามือนี่มันคามานานแล้ว
นะคะมือมานานแล้ว
อืม
จริง นี่ดูกระเป๋าหนูเต็มหนู
จริงหรือเปล่า
อินโนเซนต์ใช่ไหม
จะไปงัดได้ยังไงดูดิ
ดูน้ำด้วยตัวซื้อน้ำกันเนี่ยมีหาอะไรที่ไหนแล้วเนี่ย
อืม
มีน้ำแปดแปดสิบหกขวดเนี่ยกระเป๋าเต็มแล้วเนี่ย
ซื้อไปทำไมเนี่ยซื้อไปทำไมเนี่ย
อ๋อเขายังไม่ออกจากร้านเนาะ
เอาไปเก็บไปทำ
ไป
อ๋
ของ
แล้ว
ยังไม่ออกจากร้านค่ะ
ครับ
อ
ล่าสุด
โอเคโอเคโอเค
แกกำลังไปอยู่ตูดแล้ว
เชื่อ
อยู่น้ำอยู่
ตอนตอนนี้อยู่ข้างนอกร้านแล้ว
คนง่าย
แล้วแล้วแล้วแกงัดได้อะไรกันมั้ง
อืมไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ฮะอ่ะเห็นฉันเห็นเมื่อเช้าแกงัดกันอยู่อ่ะ
มสี่ห้าครับหลวงพ่อไม่มีอะไรละ
ว่าไงพี่จะดิฟ
ฉันเห็นแกงัดอยู่อ่ะ
ผมไม่เคยงัด
อ่าสวัสดีครับ
ว่าไงเด็กดื้อ
ว่าไงว่าไง
สวัสดีครับ
ว่าไงหลวงพ่อ
แกนี่ดื้อทุกวันเชียว
ไปดูไปดู
พ่อหยุดเดี๋ยวนี้เลย ถึงแกจะเป็นพ่อฉัน
ไม่ดื้อจริงอ่ะ
ได้
อย่าให้เห็นว่าดื้อนะถ้าแกดื้อฉันจะจับแกขังลืมเลย
ง่าได้เลยเดี๋ยวหนูจะขนกองทัพมา
ฉันฉันฉันจะขังลืมพ่อตัวเองไม่ได้
อยากโดนกองทัพ
อ่าได้เลย
นะ
ว่าไงชายนิฟ
เอ้ยเราต้องจับกุมตัวคุณนะ
ข้อหาอะไรวะ
แกจะทำ
ข้อหาอะไร
ข้อหา ข้อหาออกมาจากร้านในขณะเกิดเหตุ สนิปจับ
ตอนไหนวะ ตอนไหน
สนิปเห็นนะ
ตอนไหน
เห็นนะ โดนเมื่อกี้ไง
ตอนไหนจำไม่ได้แล้วความจำสั้นอ่ะ
เออความจำสั้น มาไม่รอดหรอก
ไม่มีอะไร
ไหนขออนุญาตคนตัวนะคะ
เออเมื่อกี้เช็ค
มีหมู
เศษหมูก็กูทำมีดมาไงกำลังเคลียร์คลังอยู่คลังกูเต็มกูเหลืออยู่สองช่องเนี่ย
มีองุ่น มีเรซิน
ก็ทำมีดอองมา เศษหมูไปทำมีดไง
คุณแจ็คสมิธริชเชอร์
เอ้า
อ๋อที่เมื่อวาน follow สนิปใช่ไหม
เออ
อ่ะปล่อยไป ถือว่า follow อ่ะ
ไม่ใช่
เอาแบะแบะได้แอะ
มันเที่ยว
อ้าย
follow สนิปไป
เฮ้ยมาไฟเอาตำรวจออกรถเดี๋ยวพี่จะขโมยรถแล้ว
ไปเลย
<laughs> จอดจอดจอดให้ลงก่อนไม่ไป
ไปกลับ กลับกลับกันไปไปด้วยกันนะมา
เออเออ
โอ้
กูลืมใส่เกาะไปเลยเลยไม่เป็นไรกันไม่เป็นไร
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว ยังจะเล่นเนาะ
ไม่กูลืมดูความเร็วแม่งกระโดดลงมาแม่งร้อยกว่าแล้วไอ้เหี้ย
รูดเร็ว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 ก่อนแพทย์มา
อ่ะรูดรูดรูดอ่ะรูดรูด
รูดรูดรูดก่อนแพทย์มา โอ้โหของดีทั้งนั้นเลยชาบิเอาอะไรเลือกเลยเงินสี่หมื่นสามอ่ะชาบิ
ไม่
อุ้มไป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 
พ่อดิมันจริงพ่อมันก็คือหลวงพ่อนะ ถ้าไม่แกล้งมันไม่ มันไม่ล้วงหรอกไม่ใช่ ก็แกล้งเล่นไปกันอะ อ่าคุณตำรวจ
ของอยู่ครบใช่ไหมนะ
ไม่รู้ไม่เป็นไรหรอก
เมื่อกี้บอกโอ้โหสี่ จะกำลังจะไปจ่ายบิลเหรอ
อะอ๋อเปล่าก็เนี่ยวันนี้กูงัดร้านได้สี่หมื่น
ใช่เหรอ
ไม่คือตอนแรกอะกูมีตังค์ให้มาไฟไปหมื่นใช่ป่ะมาไฟคืนมาได้สามหมื่นสองตอนนี้กูมี
บอกไอ้โก
ใช่ใช่
นี่
ไอ้โก
โกกลายเป็นอู่ซะแล้ว
เฮ้ยผมต้องไปเอาไออาวันแล้วเอวเอวเอวเดี๋ยว
ไม่ดิก่อนหน้านี้กูเหลืออยู่สองหมื่นเอ็ดอะได้มาหมื่น
อย่างชอบเลย
เฮ้ยงานร้านได้หมื่นกว่าเลยเหรอ
เอออันนี้คือเงินแบบที่มันได้ทีละพันทีละห้าร้อยอ่ะ
รวยเกิน
ไม่รวมโคเคนไม่รวมวูดูวันนี้ได้เกือบสิบ
รวยเกินนะ
เมื่อกี้กุชชี่ชี่อีกสี่ใบ
กุชชี่ใบละพันแล้วนะทุกคนเนี่ย
เกินว่ะเกินสี่ใบอ่ะกุชชี่แม่งจะ
กุชชี่เหลือใบละพันห้าครับ
แต่ก่อนใบละหมื่นนะ
กุชชี่ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่
แต่ก่อนว้าวไงแต่ก่อนกุชชี่มันออกยากไงตอนนี้พอร้านมาปุ๊บก่อโคตรง่ายเลยกุชชี่อ่ะ
ชี่ออกง่ายเลย
ระวังอย่าให้มอเตอร์ไซค์ระเบิดเด้อขยันซ่อมหน่อยนะ
เจอกันครับ
ช่วงนี้กุชชี่ราคาลงเกินอ่ะนะว่าไหม
ไม่หรอกครับเพราะว่าคือมันได้ง่ายขึ้น
ใช่ใช่กุชชี่ได้ง่ายขึ้นแต่อย่างอื่นได้ยากพวกไอ้ไดมอนด์วอท
มันไม่ได้ได้ยากครับมันก็ได้เรทเดิมว่าคือชี่อ่ะมันเพิ่มที่หาไงมันก็เลยราคาร่วง
ได้ได้ได้
เดินเขาจะลืมมันลงมานะครับ
ครับผม
เออได้ได้
ก็ฝากดูเด็ดๆด้วยนะ อย่าให้มันหงอยล่ะ
ล้อมา เอาลงมันติดมาเอง
คุณว่าหลวงพ่อนี่เหมือนเหมือนพ่อ
คิดซะว่าเวทนามันมันเป็นโรค อ่านมัน ดื่มเหล้า
เราสาดแล้วมันก็เงา
อ่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อรับเด็กๆเป็นเป็นเป็นลูกโทนก็ได้นะ
เออนะหลวงพ่อให้ให้เด็กให้เด็กๆเป็นลูกบุญธรรมก็ได้นะ
สอนไม่รู้จะสอนยังไงแล้วที่จะสอนไป
พ่อมึงจะทิ้งกูแบบนี้ไม่ได้
สอนอะไรไป เล่นน้ำลายในรถแม่งตบเดือดตบปาก
เออสงสารมัน เอ็นดูมันหน่อย
ว้าย
ธนามันเล่นไปไหนมันก็ไม่ค่อยมีใครเล่นกัน
ไม่รู้บ้อง ว้าย
ไอ้หลวงพ่อจะรถกูผาง
ว้าย
นั่นแหละนั่นแหละแล้วก็
ชนเลย
แค่จุกจุกจุก
ชนเลยชนเลย
ที่ตามเนี่ยไม่ได้จะหาเรื่องเอาลูกมึงคืนไป
มามามาเดทมาจะไปก็มา อ่ะ เรด
แต่หลวงพ่อนี่เหมือนพ่อเด็กๆเลย สอนทุกอย่างเลย
ก็ดีแล้ว เนี่ยมันมี
เฮ้ย
คิวแม่ง ล็อกหมดเลยแก
รอรถไม่ล็อกเหรอ
เออ เฮียแม่งล็อกทุกคันเลยเดี๋ยวนี้ อี บี สลิปสลิปหรือสนิปปะ
สนิฟ
สนิปมันไม่ค่อยล็อกรถ
ตำรวจใหม่ตำรวจใหม่
ก็เต็มตู้เลยไอ้เหี้ย
จริง เก่งในแม่งโคตรน้อย
โอ้นี่กางเกงในโคตรเยอะเลย
โหผม ห้าสิบแรงเกงในแม่งออกไม่ถึงสิบสิบไม่ถึงสิบอัน
ก็ร้อยแรงร้อยแรงวันนี้จาก first aid สิบอัน ตอนนี้มีสามห้า bandage ยี่สิบสอง
แม่งคือแบบทำไมดวงโหแม่งเหี้ยแต่วะ
ได้มา เยอะอยู่ ได้คุ้มอ่ะ
ดวงผมแม่งเหี้ยเกิน
นี่ได้แต่กางเกงใน
ผมก็อยากได้เกงใน
กางเกงในรอบหนึ่งหกเจ็ดตัว
ได้แต่
ตอนเช้า เดี๋ยวละ งัดต่อ
แป๊บหนึ่งพี่ เสร็จเลย ไป
When you eat food and drink water, it passes.
กูที่ไปเอา เอากับเรา
มันเป็นนาฬิกา ที่นี้ไม่ได้ ไม่ได้งัดบ้านเลยวะ ต้องงัดตอนเช้าอ่ะ ให้ตำรวจไปนอนก่อน
โอเค
นาริเชลดีครับ
ครับใครวะ
เวนนาครับ หัวหมา
เออ
จำได้ใช่ไหม
เออจำได้แล้ว เปลี่ยนบ่อยดิขี้เมากูจำไม่ได้ไปมาไฟไป อีกสี่ล้านกูจะเป็นไทยแล้วไอ้เหี้ยร้อยแรงกู
สี่ล้านเดี๋ยวนะไหวเหรอ
ไป
สี่ล้านนะ
เคยนั่งนั่งอยู่แล้วก็เด็นตกรถวะ
เกย
แบบไอโบ้ไงไม่รัดเข็มขัด หมาเหี้ย เฮ้ยมาไฟเราเปลี่ยนร้านไปบ้างไหม
โอ้ย ตำรวจเข้าเวรแล้วน่าจะจับแล้วตะเวนจับแล้ว หนูเหลือสี่สิบห้าแล้ว
งัดให้หมด ที่ขับ สี่ล้านอ่ะก็แบบฉิวหน่อย
ไปไหนเนี่ย
ร้านไกลสุด รถตำรวจหรือวะ เดี๋ยวแป๊บพี่งัดรถทิ้งไว้ก่อน ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนได้ออก เวลี่กูดไม่ได้เปรต ไป เอ้ย เรซิน
สามร้อย
เลนป่าวะ
ไปโลด
ปรับรถใหม่แป๊บ หนีไม่ทัน
เลยเลย
เบรกหน่อย น้ำมันเติมมัน
หนูมีน้ำมัน
ว่า
เลยินกับเงินอีกแล้ว สามร้อยสามสิบ กี่เหรียญเนี่ย สามร้อยสี่สิบ ลงรถ กดเลย
ห้าร้อย
แต่เกลือนี่ น้าไปร้านไหนอะ
ริมเล
โอเค วนเหรอ
เป็นลูก
วนรอบนอกอ่ะ โอ้ยเต็มเต็มเลย